สวัสดีแม่ทุกคนนะคะวันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ที่รับเทรดแล้วก็ขายด้วยเลยเดี๋ยวมาดูของแท้กันก่อนของแท้ก็มีแค่ หนึ่งชิ้นเนาะจะเป็นตัวว้าย จะเป็นตัวนี้นะคะ ตำหนิสกุชชี่ที่ปล่อยนะคะ พูดผิดเนาะ คือเยอะนะ แล้วก็ตรงนี้จะแข็งๆด้วยนะเพราะพ่อมันขาดใช่ไหมแล้วพอเราใส่กาวตาช้างลงไป อืม ปลาแดงนะคะเพราะเราได้ทำการซื้อแล้ว แท็ก น่ารักลูก อันนี้ราคาหกสิบบาทรับเทกับสกุชี่ราคาหกสิบบาทอ่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นมิกกี้เมาส์ค่ะ ตัวนี้รับเทกับสกุชี่ราคายี่สิบอัพ นะคะตัวนี้รับเทอย่างเดียวไม่ขาย ตัวนี้รับเทกับสกุชี่ราคายี่สิบอัพ ขายยี่สิบเหมือนกัน ตัวนี้รับเทอย่างเดียวนะรับเทกับสกุชี่ราคายี่สิบอัพนะ ไม่ขายนะ ต่อไปเป็นกล้วยเด้งรับเทกับสกุชี่ราคายี่สิบห้าอัพนะคะไม่ขายนะ ขายเราขายแพงกว่านี้นะคะ รับเทกับสกุชี่ราคายี่สิบอัพ คือเราลบคลิปเก่าไปแล้วนะ ก็อีกห้าสิบคนที่จะมาติดตามเรานะคะก็จะถ้าครบหนึ่งร้อยเมื่อไหร่ก็จะมีของแท้เนาะ มาแจกนะคะเป็นไอบูมตามที่บอกเลย ตัวนี้รับเทกับสกุชี่ราคายี่สิบอัพรับเทอย่างเดียวไม่ขายนะ คือสกุชี่เซตเอนะคะติดจองแล้วนะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะรับเทกับสกุชี่ราคายี่สิบอัพนะคะแต่ว่าไม่ขายเหมือนกันเป็นแผ่น ด้านบอลเห็นมีคนบอกว่าเริ่มแลแล้ว หน้าแลบลิ้นหรือหน้าอะไรเนี่ยแหละ เริ่มแลแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจริงหรือเปล่า ถ้าแลก็รีบเก็บเลย คือให้คุณรีบเก็บนะ เรา คือเราไม่แน่ใจว่ามันแลหรือเปล่า มันก็จะเป็นเซตนี้นะคะเป็นมันไดสดทั้งคู่เลยกลิ่นหอมมากอะ มีเอ่มแพ็คเป็นแท็กมันให้อยู่หนึ่งแท็กให้แท็กแท็กแท็กตัวนี้หายแต่แท็กตัวนี้ยังอยู่นะเดี๋ยวปีมาให้ดู นี่นะคะ ก็ตอนที่เทรดเดี๋ยวจะใส่ไปให้ด้วยเนาะ ตอนนี้ขายสามสิบรับเทรดกับสกุชชี่ราคาสามสิบอันนะคะ สอง ก็วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด subscribe Channel YouTube เราด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ